ได้บ่นี่มา เออเอาไหม วันเดือนปีที่รักแปล
นี่นะคะ บรรยากาศภายในตลาดในงานคืนนี้นะคะ บัตร สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนนะคะ คืนนี้นะคะคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราเล่นอยู่ที่ตลาดชัชวาลคลอง7ปทุมธานีนะคะ แม่แม่พี่พี่คนไหนที่อยู่ใกล้เคียงออกมาเชียร์มา ม่วนจอยสนุกกับพวกเราได้นะคะ คืนนี้เริ่มประมาณเวลา 22 นาฬิกาค่ะ 22 ค่ะ 4 ทุ่มจ้า 4 ทุ่มนะคะ ศิลปินก็จะมีนำทีมโดยบอสบิ๊กผู้บริหารนะคะ ก็จะมีน้องก้องวายุ น้องยูริ น้องสกาย น้องแอนนี่ น้องลีโอ แล้วก็น้องกล้วยเปรมกมลค่ะ มานะคะ คืนนี้ที่ตลาดชัชวาลคลอง7จ้า ภายในงานบัตรเข้างานราคา100 บาทนะคะ100 บาทนะคะ ภายในงานก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นมีเยอะนะคะ มีหมดเลย พรุ่งนี้เราไม่มีงานนะคะ พรุ่งนี้วันที่15ตารางงานของเราว่างนะคะ แล้วก็จะเจอกันอีกทีก็จะเป็นวันที่16อยู่ที่ ปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คืนนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ตลาดชัชวาลคลอง7ปทุมธานีนะคะ มาค่ะมาค่ะ ใครที่อยู่ใกล้เคียงออกมาฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันนะคะ กับโตเกียวมิวสิกในรูปแบบ2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าจัดเต็มจัดแน่นแน่นอนนะคะ กับโตเกียวมิวสิกของเรากับทีม แดนเซอร์ มาหมดยกทีมเลยนะคะแดนเซอร์แล้วก็มีน้องๆศิลปินนะคะนำทีมโดยบอสบิ๊ก น้องก้องวายุ น้องสกาย น้องลีโอ น้องยูริ น้องแอนนี่ น้องกล้วยเปรมกมลค่ะ เราเริ่มทำการแสดงเวลา4 ทุ่มนะคะ มาค่ะมาค่ะ แล้วก็แม่ๆทางไกลทางออนไลน์นะคะ รอที่หน้าเพจเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ เรากำลัง check sound เสียงนะคะ แล้วก็น้องๆแดนเซอร์ก็ขึ้น blocking เวที นี่น้องๆแดนเซอร์ก็ blocking เวทีเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลืออาจารย์นักดนตรี แล้วก็น้องก้องวายุนะคะ ตอนนี้ กำลังเช็ค ระบบเช็คเสียงบัตรหน้างานเท่าไหร่คะคืนนี้100 บาทจ้ามานะคะ แม่ๆพี่ๆออกมานะคะ มาฉลองมาม่วนมาจอยกับโตเกียวมิวสิกนะคะ คืนนี้
เช็คโอเคจูนให้ใหม่แล้วเดี๋ยวโอเคนะทีนี้ กองเปลี่ยนทางไหมครับ
ไปไปไปขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะลงไลน์นะคะเราจะทำการ check sound เสียงเสร็จนะคะฝากแม่ๆด้วยนะคะคืนนี้นะคะพิกัดหน้างาน เราเล่นอยู่ที่ตลาดชัชวาลคลอง7ปทุมธานีจ้า บัตรหน้างาน100 บาทค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทางออนไลน์นะคะรอชมเราเริ่มทำการแสดง4 ทุ่มจ้า รอที่หน้าเพจเลยนะคะ เต็มวงใช่ไหมคะจะได้ไปหัวค่ำ ไม่ใช่ค่ะเราเริ่มทำการแสดงเวลา4 ทุ่มจ้ะแล้วก็มาในรูปแบบ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมงเต็มแต่ว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ บอสบิ๊กของเรานำแดนเซอร์มาหมดทุกคนเลยนะคะแล้วก็ น้องๆศิลปินก็จะมีนำโดยบอสบิ๊กนะคะแล้วก็น้องยูริน้องสกายน้องก้องวายุน้องแอนนี่ น้องกล้วยเปรมกมลค่ะ ขึ้น4 ทุ่มนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะมานะคะ4 ทุ่มจ้า4 ทุ่มนะคะไปหาน้องยูริ ขายบัตรช่วยแอดนะจ้าน้องยูริอยู่ตรงไหนเนาะพี่กันยังไม่เห็นน้องนะคะ พี่กันไม่เห็นน้องจ้า ขึ้น4 ทุ่มค่ะ น้องลีโอซีแกมมาไหมเนาะลีโอมาจ้าน้องซีแกมไม่ได้มานะคะในคืนนี้นะคะ ศิลปินก็จะมีบอสบิ๊กของเราจ้านะคะศิลปินคืนนี้นะคะจะมีบอสบิ๊กน้องก้องวายุน้องยูริน้อง ลีโอน้องสกายน้องแอนนี่แล้วก็น้องกล้วยเปรมกมลจ้า มาในรูปแบบ2 ชั่วโมงเต็มนะคะบอกเลยว่าเราจัดเต็มแน่นอนนะคะแม่ๆพี่ๆ แดนเซอร์เรามาครบหมดทุกคนนะคะบอสบิ๊กของเราจัดเต็มแน่นอนนะคะออกมาเด้อใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ลงกี่โมงคะ เที่ยงคืนค่ะนะคะ โตเกียวมิวสิกมาแล้วออกมานะคะมาม่วนมาจอยมาฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันค่ะคืนนี้นะคะ เราเล่นอยู่ที่ตลาดชัชวาลนะคะนี่บรรยากาศหน้างานนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ บัตรเข้างานนะคะราคา100 บาทข้างในก็จะมีบริการเครื่องดื่มนะจ๊ะ นะคะนี่ มานะคะ มาเด้อมาส่งเสียงเชียร์บอสบิ๊กเชียร์ โตเกียวมิวสิกไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ได้ขายบัตรเยอะๆนะคะ สุขสันต์วาเลนไทน์เช่นกันค่ะ สาธุสาธุนะคะ นี่ มาฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันนะคะ คืนนี้นะคะ มาเด้อมาเด้อโตเกียวมิวสิกมาแล้วเด้อคืนนี้เราเริ่มทำการแสดง4 ทุ่มจ้า นะคะ โอเคค่ะ
อะไรกัน เดี๋ยวตรงนั้นก็ได้มันเสร็จแล้วแหละ
โอเค ตอนนี้เราก็ทำการเช็คเสียงเช็คระบบและระบบแล้วนะคะ น้องดิวมาไหมคะ น้องดิวมีร้องต่อไหมคะ ยังค่ะ ยังไม่ทราบคิวงานของน้องนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนน้องแค่มารับเชิญนะคะวัดบิ๊กของเราให้น้องขึ้นรับเชิญวงใหญ่จ้า เดี๋ยวรอลุ้นรอให้กำลังใจน้องต่อนะคะ พรุ่งนี้เล่นอยู่ประทุมเหมือนเดิมใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ไม่มีคิวงานนะคะพี่ พรุ่งนี้ไม่มีคิวงานค่ะ ตามตารางว่างนะคะ แล้วก็จะมีวันที่16ค่ะ วันที่16เราเล่นอยู่ที่ประทุมธานีนะคะ แล้วก็เปิดขายบัตรแล้วนะคะ เปิดกลุ่มออนไลน์เรา EP ที่ 93 แล้วนะคะ สามารถเข้าไปซื้อบัตรได้แล้วนะคะสำหรับ งานวันที่ 16 17 นะคะแม่แม่ แม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะ พี่การฝากไว้นะคะ ทิ้งท้ายนะคะ ก่อนจะลงไลฟ์วันนี้นะคะ เราเล่นอยู่ที่ตลาดชัชวาลคลอง7ปทุมธานีค่ะ ใครที่อยู่ใกล้อยู่พื้นที่ใกล้เคียงออกมาให้กำลังใจมาส่งเสียงเชียร์โตเกียวมิวสิกแล้วก็มาฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันนะคะ น้องๆแดนเซอร์ศิลปินนะคะแดนเซอร์มาครบทุกคนศิลปินก็จะมีบอสบิ๊กน้องก้องวายุ น้องยูริ น้องลีโอ น้องสกาย น้องแอนนี่ แล้วก็น้องกล้วยเปรมกมลจ้าเรามาในรูปแบบ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมง แต่ว่าอัดแน่นแน่นอนค่ะ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็แม่แม่พี่ๆทางไกลทางออนไลน์ รอชมที่หน้าเพจเลยนะคะ เราเริ่มทำการแสดงเวลาประมาณ4 ทุ่มค่ะ พี่การขออนุญาตแม่แม่พี่ๆลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คืนนี้นะคะ แล้วก็จะอัปเดตทางหน้าเพจอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับโตเกียวมิวสิกเลยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ